ท่านผู้ฟังคะ มีข่าวด่วนแจ้งให้ทราบนะคะ จากกรมวิชาการเกษตรค่ะ ห้ามใช้สาร BY2 ชุบทุเรียนค่ะ โดยนายรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็ออกประกาศมาตรการควบคุมการปนเปื้อนสารห้ามใช้ในทุเรียนผลสดส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีน พุทธศักราช 2568 โดยกำหนดมาตรการควบคุมการปนเปื้อนสารห้ามใช้ เช่น เบสิก เยลโล่ 2 ในทุเรียนผลส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ค่ะ กรณีที่มีการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตต้องใช้ทั้งชนิดและปริมาณที่ถูกต้อง ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง หรือตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพุทธศักราช 2535 หรือข้อกำหนดของประเทศคู่ค้านะคะ กรณีตรวจพบโรงคัดบรรจุใช้สารห้ามใช้ หรือมีสารห้ามใช้ไว้ในครอบครองจะถูกระงับการส่งออก และนำไปสู่การยกเลิกหนังสือสำคัญ แสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชก็ได้นะคะ กรณีที่เจ้าหน้าที่สงสัยว่าทุเรียนมีการใช้สารห้ามใช้ ให้มีอำนาจสั่งให้โรงคัดบรรจุนำผลทุเรียนนั้นไปตรวจวิเคราะห์กับห้องปฏิบัติการเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาออกใบรับรองสุขอนามัยพืช หากฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตาม กรมวิชาการเกษตรจะปฏิเสธการออกหนังสือรับรองให้นะคะ ค่ะ ซึ่งสารที่ห้ามก็คือ BY2 ชุบทุเรียนนะคะ ส่งไปจีนตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ